สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องราตรีภูมิชัยนะคะ Happy Christmas นะคะเพื่อนๆราตรีอยู่บ้านค่ะกับลูกสาว ไม่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องค่ะ ราตรีก็มาบอกกล่าวคิดถึงเพื่อนๆกันเนาะ Merry Christmas ค่ะเพื่อนๆจ๋า Merry Christmas ค่ะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องจ๋าสุขสำบายดีกันบ่จ้า ปีใหม่ไก่มาเยี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ไก่มาเยี่ยนนะพี่น้องไม่เอาไม่ต้องออกค่ะนั่งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ดูสีหน้าตาก่อนลูกไม่ว่าเป็นแต่ออกกล้องเลยนะคะ ลูกสาวมันสิไล่มาออกกล้องจ้ะพี่น้องก็เลยว่าเพิ่นมาออกจ้ะยังไม่ถึงเวลาหนูค่ะ คลิปของหนูก็อยู่ช่องของหนูค่ะลูกสาวมันอยากออกกล้องพี่น้องจ้าไม่สนใจก่อนแล้วพี่น้อง ไม่สนใจมันวางสินะพี่น้องแล้วตีกะเป็นจังไดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าได้เข้าอย่างน้อยกินแรงพี่น้องจ๋ามื้อนี้แล้วตีก็บ่ได้มีคลิปลงเนาะพี่น้องแล้วตีก็บ่ได้มีคลิปลงตอนนี้ก็ก็อาจจะเป็นภาพที่แล้วตีก็มาบอกกล่าวพี่น้องเนาะ Merry Christmas นะคะเพื่อนๆทุกคนแล้วตีก็อยู่บ้านกับลูกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดพี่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 เพื่อนๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋านั่งรอแล้วรออีกจ้ะพี่น้องจ๋าตอนไหนเนาะพินจะมาหาพี่น้องจ๋าอ่าอีเมลก็ส่งมาบอกว่าวันที่สิบหกนะจ๊ะพี่น้องว่าสิส่งพินมาให้ก็รอพงหัวจะรอโดนบันไดเนาะพี่น้องจ๋าจะสมหวังเร็วๆไหมจะประสบความสำเร็จเร็วๆไหมเนาะจ้ะพี่น้องแล้วตีก็ก่อนอื่นนะตีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่าช่องราตรีภูมิชัยในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าลาตีกับบ่ฮู้ว่าลาตีลาตีเป็นคนที่เว้าบ่ค่อยแข็งแรงนะจ๊ะเนาะพี่น้องว่าเหมือนแบบอืมลาตีเว้าภาษาอังกฤษเอ้ยเว้าไอ้ภาษาไทยกับกับอีสานบ่พี่น้องจ๋าภาษาไทยกับภาษาอีสานก็ เว้าเหมือนลิ้นพันเนาะพี่น้องภาษาภาษาไทยก็ เว้าบ่เก่งจ้ะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวราตรีก็จะ ไอ้มีคลิปกินข้าวกินน้ำมาลงให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่แล้วจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ก็ตอนนี้เราก็มาเว้ามาม่อยกันก่อนเนาะเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆอ่าอยู่ต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปเอเชียเป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง อ่าบ่ว่าอยู่อ่าฝรั่งเศสอยู่ฟินแลนด์ อยู่อเมริกาหรืออยู่ไสๆเนาะพี่น้องเนาะราตรีก็เอ่ยถึงทุกคนนะคะราตรีก็ จะฝากถึงอ่า พี่น้องต่างชาตินะคะคนไทยไปอยู่บ้าน บ้านเมืองอ่าต่างประเทศนะคะพี่น้อง กะราตรีก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็ ได้ยินว่าไอ้ ไอ้สายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องโควิดนะคะพี่น้องราตรีก็บ่อยากเว้าหลายดอกไม่ไม่ใส่ค่ะเพราะว่าวันนี้ยังไงหนูก็ไม่ได้ออกกล้องนะคะ ลูกสาวมันอยากออกกล้องราตรีบอกเพิ่นว่าแต่งตัวมอมแมมราตรีเลยบ่ให้ให้ออกเพิ่นก็เลยงอแงจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ ภารกิจของราตรีก็ สองมื้อก่อนก็ ก็ไปอ่า ไปเบิ่งรถนะจ้ะพี่น้องไปหาเบิ่งล้อรถจ้ะพี่น้องราตรีจอดรถทิ้งไว้โดนเนาะ ราตรีก็ไปเบิ่งอ่าน้องชายล่ะ อ่าพาไปเบิ่งอ่าล้อแม็กจ้ะพี่น้อง ราตรีก็ได้ล้อแม็กอ่าพร้อมยางมานะจ๊ะ เอ่อ ราตรีก็บ่ได้เอามือหนึ่งดอกพี่น้องล้อแม็กมือหนึ่งราตรีคือสิสู้บ่ไหวช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องราตรีจอดรถไว้ปีกว่าจ้ะพี่น้องยางแตกเบิดจ้ะพี่น้องทั้งยางแตกทั้งรถไปเหยียบตะปูจ้ะพี่น้อง ก็ จอดไว้โดนนำเนาะจ้ะก็ราตรีก็สิบ่เอ่ยถึงเรื่องเก่าๆนะจ๊ะก็คือว่าพี่ราตรีก็เปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง แล้ว ราตรีเปลี่ยนได้แม็กกับยางมาไอ้ ไอ้ใส่แล้วก็มาไอ้ ล้างรถล้างเรือก็เสร็จเป็นภารกิจก็คือเสร็จ มื้อ เสร็จมื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องที่แรกราตรีก็ สตาร์ทให้น้องเอาไอ้รถมาอ่าเขาเอิ้นหยังก็เอาสายสายเอ่อ สายไฟพ่วงแล้วก็มาสตาร์ทแบตเตอรี่บ่ติดพี่น้องราตรีก็กลับเอาไปอีกบัดนี้ ก็เอาไปไอ้เปลี่ยนร้านใหม่บ่ติดบัดนี้พี่น้องมื้อเช้าราตรีก็เลยขับรถไปอ่าหาไปก็ว่าบ่เชิงว่าตอนเช้าดอกพี่น้องก็อยู่ประมาณบ่าย บ่ายกว่าๆนี่ล่ะราตรีขี่รถไปบ้านหมู่เนาะบ้านอ่า อ่าพี่น้องกับบ้านอาเพื่อนกับอำพรไกรแก้วนะคะพี่น้องอำพรไกรแก้ว ราตรีก็ลองรถเนาะราตรีบ่ได้จับรถมาเป็นปีกว่าเนาะพี่น้อง ราตรีก็ถ้าว่าในความเป็นจริงราตรีก็ ทันขับรถแข่งเนาะพี่น้องเนาะ ราตรีก็ขี่ไปบัดพี่น้องค่อยขับไปพี่น้องเอ๊ะใส่เกียร์จั่งใดน้อใส่เกียร์ถอยแบบใดน้อราตรีคิดคิดหลายนะพี่น้อง คิดแล้วคิด อ่า ขับรถไปนำแน่แล้วก็รถดับแน่พี่น้องก็พยายามที่แน่ๆจั่งใดก็ต้องเบรกก่อนแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ราตรีราตรีทางโค้งราตรีก็เบรกเครื่องก็ดับนะพี่น้องบางเที่ย คือราตรีขับรถบ่เก่งเนาะเว้าเว้าง่ายๆซะคือ ราตรีขับรถบ่เก่งราตรีก็พยายามแบบ ฝึกฝนจ้ะพี่น้อง ก็ราตรีก็บ่ได้ขับรถไปทางไกลดอกพี่น้องแต่ก็ รถคันนี้ก็ได้มาอ่า ด้วย น้ำพักน้ำแรงคือกันแหละพี่น้องจ้ะ ก็มีทิ้งไว้ให้น้องข้าวโพดเนาะพอพอค่ะอย่าอย่ามายุ่งกับแม่ออกไป ค่ะ ไอ้ ไอ้น้องกับเข้าไปในห้องไปไม่ต้องวุ่นวายกับแม่หรอกเพราะวันนี้แม่ไม่ให้ออกกล้องหรอกถ้าออกก็รอออกช่องหนูเลยข้าวโพดสี่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นจะเพิ่นอยากมาออกกล้องแล้วตีไว้เพิ่นออกกล้องนะพี่น้อง บัดที่นี้ จังว่าราตรีกะ คือ ภารกิจนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยเนาะหลังจากเอ อีอีอีซูซุดีแม็กจ้ะพี่น้อง ก็ ทำความสะอาดหรือว่าง่ายก็คือรีแพร์นะคะพี่น้องซ่อมเรียบร้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ขับไปมาได้สบายเลยจ้ะพี่น้อง บัดที่นี้แต่ละตีก็ ขอเอ่ยถึงอ่าพี่น้องคนไทยเฮา ไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้าหรือตามสามีแฟนฝรั่งต่างชาติเนาะไปไปอยู่กับแฟนฝรั่งต่างชาตินะคะพี่น้องก็ อ่าดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของให้ดีในเด้อจ้ะพี่น้องและตีก็ได้ยินว่า เอโควิดอีก็ โควิดสายพันธุ์ใหม่มาบ่จ้ะพี่น้อง บางคนก็ได้ฉีดได้ฉีดยาอ่าวัคซีนเข็มสามไปแล้วจ้ะพี่น้อง ราตรีก็เป็นห่วงพี่น้อง อ่าคนไทยเฮานะจ๊ะเนาะก็ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะจ๊ะ ก็ ก็ เป็นห่วงจ้ะพี่น้องจ้ะราตรีก็เป็นห่วงนะราตรีก็ บ่เว้าหยังหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะราตรีก็ก่อนอื่นราตรีจะอำลาจากพี่น้องไปราตรีก็ อ่า ขอใส่คำว่า Merry Christmas นะคะพี่น้องจ๋า ค่ะก็ราตรีก็บ่มีหยังมากมายเนาะราตรีก็มากล่าวให้พี่น้อง มากล่าวคิดฮอดพี่น้องนะจ๊ะค่ะราตรีก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บาย